สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโกตัวสะเทือนประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราไปกันที่บอลเต็งทำเงิน สองตัวในหนึ่งคู่ที่ หนึ่ง เราไปกันที่ลีกยูฟ่าเนชั่นลีก คู่ระหว่างอิตาลีพบกับอังกฤษเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านอิตาลี ผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ยังทำผลงานได้ยังไม่ดีนัก เพราะลงเล่นมาแล้ว สี่ นัด เป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอังกฤษ ผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าผลงาน ทำผลงานได้ไม่ดีเลย ลงเล่นมาแล้ว สี่ นัด ยังไม่สามารถเก็บ สาม แต้มแรกมาได้ เป็นการเสมอและแพ้มาอย่างละ สอง เกมเช่นเดียวกัน และเกมนี้อังกฤษเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างอิตาลีที่ชื่อชั้นและศักยภาพทีม รวมนั้นก็ถือว่าดู แข็งใกล้เคียงกันและ แม้ว่าทั้งสองทีมนี้ จะทำผลงานในรอบนี้ได้ยังไม่ดี นักเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเทียบกันดูมองว่าเจ้าบ้านอย่างอิตาลีเอง พวกเขา ก็พอจะดูมีทรงและดูคาดหวัง ได้มากกว่า ทาง เกมนี้ ผมเลือกเชียร์ไปที่ มักกะโรนี อิตาลีครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สองเลยครับ เราไปกันที่ลีก ยูฟ่าเนชั่นลีก คู่ระหว่างเยอรมันพบฮังการี เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านเยอรมันผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ยังไม่ดีนักสักเท่าไหร่ เพราะลงเล่นมาแล้วสี่นัด เพิ่งเก็บชัยมาได้แค่เพียงเกมเดียว เท่านั้นและเป็นการเสมอไปถึงสามเกมด้วยกัน ขณะที่ ทีมเยือนฮังการี ผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่เลยเหมือนกัน ถ้าเทียบกันดู พวกเขา เป็นทีมที่ดูอ่อนแอที่สุดในกลุ่มนี้ เพราะลงเล่นมาแล้วสี่นัดเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมด้วยกัน และเกมนี้แม้ว่าฮังการีเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมดูแกร่งกว่าเยอะ ก็ตามที แต่เกมนี้มองว่า ก็ไม่น่า ง่ายสำหรับเจ้าบ้าน แน่นอนที่จะเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ขาดได้ เพราะต้องบอกว่า ฟอร์มของพวกเขา ก็ยังไม่ได้ดูถึงกับดูดีอะไรนัก บวกกับฮังการี เองพวกเขา ในรอบนี้ผ่านมาได้ นั้นพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกัน ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือน ฮังการี ไม่น่าจะถึงกับบุกมาแพ้ด้วยสกอร์ขาด เป็นอย่างน้อย ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่ ฮังการีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆ ค่าน้ำสวยๆมาฝากกัน เว็บ ยูฟ่าไลฟ์ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่น สเต็ปตายรับคืน ห้าสิบ เท่า สเต็ปเข้ารับเพิ่ม ห้าพัน บาท และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ